ความคืบหน้าคดีของนายปริญญ์พานิชภักดิ์วันนี้ยังไม่มีสาวผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเพิ่มเติมนะครับจนถึงขณะนี้มีเหยื่อที่เข้าไปแจ้งความเอาผิดแล้วรวม สิบสี่ รายขณะที่ทางตำรวจอยู่ระหว่างการคัดแยกผู้เสียหายแล้วจ่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มครับ ที่สน.ลุมพินีวันนี้ยังไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับส่วนผู้เสียหายทั้งเก้าคนที่เข้าแจ้งความเมื่อวานนี้รวมกับผู้เสียหายห้าคนก่อนหน้าทำให้คดีนี้มีสาวผู้เสียหายแล้วสิบสี่ราย ตำรวจได้คัดแยกผู้เสียหายเป็นสองส่วนครับคือกลุ่มที่เหตุการณ์เกิดขึ้นมานานแล้วและกลุ่มที่คดีความยังไม่หมดอายุความ ส่วนพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายแต่ละคนนำมามอบให้ก็จะนำไปตรวจสอบซึ่งบางอย่างอาจจะต้องส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป ทั้งสิบสี่คนเหตุการณ์เกิดเมื่อไหร่บ้างดูรายละเอียดตามหน้าจอได้เลยนะครับผู้เสียหายรายแรกครับเป็นหญิงสาวคนเปิดเรื่องอายุเพียงสิบแปดปีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ รายที่สองอายุสิบแปดปีเช่นกันครับถูกอนาจารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ไม่นาน รายที่สามคือคุณแอนนาครับอายุสามสิบปีภรรยาของไฮโซลูกนัด เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปีหกสี่นะครับปีที่แล้ว รายที่สี่คือสาวราชบุรีอดีตทีมงานพรรคการเมืองรายที่ห้าเป็นสาวเชียงใหม่อดีตวิทยากรการลงทุนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีหกสี่ รายที่หกอายุยี่สิบหกปีทำธุรกิจส่วนตัวเมื่อปีหกสามนะครับ รายที่เจ็ดอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นอดีตนักศึกษาฝึกงานเหตุเกิดเมื่อปีหกหนึ่ง รายที่แปดอ้างว่าถูกลวนลามเมื่อปีห้าเก้า รายที่เก้าอายุยี่สิบหกปี ประกอบอาชีพส่วนตัวครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีหกสาม รายที่สิบคนนี้อ้างว่าโดนวางยาด้วยนะครับก่อนจะถูกข่มขืนเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีห้าเก้า รายที่สิบเอ็ดอ้างว่าโดนข่มขืนเมื่อปีห้าเจ็ด รายที่สิบสองโดนลวนลามที่ประเทศอังกฤษเมื่อปีหกสิบ รายที่สิบสามอายุสี่สิบสามปีเกิดขึ้นเมื่อปีห้าสิบและรายที่สิบสี่อายุสามสิบเอ็ดปีเกิดขึ้นเมื่อปีห้าแปดครับนี่คือทั้งสิบสี่คนนะครับ มีรายงานว่าพรุ่งนี้ตำรวจจะแถลงความคืบหน้าของคดีที่สน.ลุมพินีด้วย